ที่รักพี่กลับมาแล้ว วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ที่รักคือว่าหนูเนี่ยเหนื่อยมากเลยอ่ะเพิ่งจะได้นั่งพักเอง
มาเดี๋ยวพี่นวดให้
เอ้ยอย่าจับขานะคะ คือว่าหนูเจ็บขามากเลยอ่ะ
เชื่อพี่สิถ้าพี่นวดให้เนี่ยหายแน่นอนไม่แน่นะ พอพี่นวดเสร็จแล้วเนี่ย หนูอาจจะมีอารมณ์ต่อก็ได้
เฮ้ย พี่กันพี่ทำอะไรเนี่ยเขาสลบไปแล้วอะ
ทำไมหนูไม่บอกพี่เลยอะมันหนูมีผัวแล้วอะ
เฮ้ยทีว่ามันต้องไม่ใช่แบบนี้สิทำไงดี เฮ้ยแย่ละ พี่กันเขาไม่หายใจแล้ว
แน่ใจปะเนี่ย โอ๊ย หนูจะทำอะไรเนี่ย
ก็ทำให้มันดูเป็นอุบัติเหตุไงสร้างสถานการณ์อะ
อ๋อ ให้มันดูเหมือนว่ามันเอาไม้ตีหัวตัวเองแล้วสลบลงไปใช่ไหม บ้าปะเนี่ยไม่ work หรอกไม่เอา เดี๋ยวพี่โทรเรียกรถพยาบาลดีกว่า
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ วางโทรศัพท์ลงเลยถ้าขืนโทรเรียกเนี่ยเราได้ติดคุกกันทั้งคู่แน่
นี่หนูบ้าไปแล้วเหรอผัวหนูเนี่ยต้องรีบไปพบหมอด่วนเลยเผื่อมันจะรอด
ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่อยากติดคุกอะยังไงเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าหนูมีส่วนรู้เห็นอยู่แล้ว
โอ๊ย แล้ว เราจะทำยังไงดีอะ หนูสั่งอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนบ้านหนูเองอะมาทำไมตอนนี้วะเนี่ย
นี่ หนูก็รีบไปบอกเขาดิว่า สามีหนูไม่อยู่บ้านน่ะ
ไอ้ไฟเพื่อน กูรู้นะว่ามึงอยู่ในบ้านนะกูเห็นมึงจอดรถรีบวิ่งเข้ามาเลยนะฮัลโหล
รีบไปบอกดิว่าไม่อยู่
อ้าวสวัสดีครับน้องตาก
สวัสดีค่ะพี่เทนคือว่าตอนนี้พี่ไฟเขาไม่ค่อยสบายอ่ะเขาหลับอยู่หนูว่าอย่าเพิ่งไปกวนเขาดีกว่านะคะ
โอ้ยละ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  มามุกนี้อีกแล้วนะ รอบนี้พี่ไม่เชื่อหรอก ไฟเพื่อนมาดูบอลกันดีกว่าเพื่อน โอ้ไฟเพื่อน เห็นเมียมึงบอกไม่สบาย กูเลยเอานี่มาให้
พี่เทนหนูว่าเดี๋ยวพี่ค่อยมาใหม่ดีกว่าไหมดูตอนนี้พี่ไฟเนี่ยอาการเขาไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ
โอ้น้องตากแต่ว่าพี่กับไอ้ไฟเนี่ยไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะใช่ไหมเพื่อน เห็นไหมมันยังเห็นด้วยกับพี่เลยอันนั้นแน่นางคิดอยู่สิว่าเราดื่มด้วยกันครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่ถ้าอย่างนั้นน้องตั๊กครับเราต้องแข็งไหมพี่หน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ เอ๊ะเพื่อนมาเดี๋ยวนี้กูเปิดบอลให้ดูว่ามันเนี้ยมีคู่สุดมันด้วยนะเว้ยรับรองอาการดีขึ้นแน่นอน ขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวกูเทให้มึงก่อนเลย เอา ชับ อ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะก็สัญญากันแล้วไง เนี่ยมึง งั้นเดี๋ยวกูเปิดของมึงแทน เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมกินหมดไวจังอ่ะอันเน่แล้วบอกไม่อยากกินรับรองกันนะว่าคืนนี้ยาวแน่นอนถ้างั้นเดี๋ยวกูเติมให้มึงนะมา ใช่ ไหวไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ย ไฟไม่หายใจ กูฆ่าเพื่อนตัวเองอะเนี่ย
พี่เทน พี่นั่นแหละเป็นคนทำพี่ไฟอ่ะ
เออใช่ แกนั่นแหละเป็นคนทำอ่ะ
เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ยแล้วนี่มันเรื่องบ้าเลยเนี่ยอย่าแจ้งตำรวจ
อ๋อ พี่เทน ไอเนี่ยมันไม่รู้เป็นคนแปลกหน้าที่ไหน มันเป็นคนทำพี่ไฟ แล้วมันบอกให้หนูเนี่ยเงียบๆไว้ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันคนเดียวเลยค่ะพี่เทน
แกพูดอะไรของแกวะฉันบอกให้แกเรียกรถพยาบาลด้วยซ้ำแต่แกนะไม่ยอมเรียกฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่เป็นผัวแกเนี่ย ฉันนึกว่าแกรักฉันคนเดียว
ฉันไม่รักแกหรอกไอ้โง่ ฉันก็แค่เล่นๆขำๆกับแกเฉยๆ
เอ้า
สารภาพได้สักที นอนกั้นหายใจอยู่ตั้งนาน
นี่มันอะไรเนี่ย นี่พี่ไม่ได้เป็นอะไรเหรอ แต่เมื่อกี้พี่ไม่หายใจแล้วนะ
พี่ก็แค่กั้นหายใจตอนที่หนูเช็คพี่ไง แค่10 วิแค่นั้นเอง
แล้วพี่ทำแบบนั้นทำไม
พี่ก็อยากให้ชู้ของหนูมันเห็นไง ว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนยังไงกันแน่ หนูมันก็แค่ผู้หญิงสัมซอน เห็นแก่ตัว รักใครจริงๆไม่เป็นหรอก นอกจากรักตัวเองอะคนอย่างหนูอะควรอยู่คนเดียวมากกว่า เฮ้ยเทน กูต้องขอโทษด้วยนะเว้ยที่ต้องให้มึงมาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย ไปกันดีกว่าเว้ย เดี๋ยวกูเลี้ยงเบียร์ลังนึง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยคือมึงอกหักจากเมียมึงแต่มึงมาเลี้ยงเบียร์กู
เอานะเดี๋ยวกูเลี้ยงเองไปกันดีกว่าบอลจะมาแล้วเว้ย
เอ้ยไปดิเพื่อน
เฮ้ย หลบหน่อยไอ้หนูคู่หูพี่มาแล้ว